ม้าอรนภาหลุดรู้เบื้องลึกกันมารี หลังลือรักร้าว แต่ขอหลังไมค์ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนเลยนะคะ หลังมารีเบรินเนอร์กด unfollow กันนภัทรแฟนหนุ่ม แต่เจ้าตัวรีบออกมาชี้แจงว่าเผลอมือลั่นกดไปโดนค่ะ แต่เรื่องราวก็ยังไม่ซาไปนะคะ เพราะว่าชาวเน็ตจับตาว่าฝ่ายกันนภัทรเองนั้น ตอนที่มีการไลฟ์สดเมื่อแฟนๆถามถึงมารีก็นิ่งเฉยไม่ยอมตอบ และสีหน้าเรียบเฉยค่ะ และส่วนทางมารีนั้นก็ลบรูปทิ้งเกือบหมดแล้วนะคะ เหลือเพียงแค่รูปคู่ที่เกี่ยวกับงานเท่านั้นค่ะ และคลิปรายการใน YouTube ที่ทำร่วมกันก็ตั้งเป็น private ไม่สามารถเข้าดูได้ค่ะ ล่าสุดนะคะก็มีข่าวออกมาว่าที่รักมีปัญหาเพราะกันนภัทรชอบเหวี่ยง เรื่องนี้พี่ม้าอรนภาได้เล่าในรายการข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ถึงเรื่องกันมารีเลิกว่ามันกด unfollow เพราะกดผิดมือไปโดนได้ด้วยหรอ เรื่องนี้ทางฉันรู้ดี แต่คงต้องบอกผิดคงต้องหลังไมค์เพราะกันนภัทรนี่ลูกฉัน ฉันไม่แตะต้อง งานนี้ทำเอาชาวเผือกค้างคาใจ อยากรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ